สมุนไพรทองไพโรจน์ ปวดเมื่อยช่วยได้ ปวดใจช่วยไม่ได้ ขอกราบขอบพระคุณ ผู้อุปการะคุณสมุนไพรทองไพโรจน์ทุกท่านนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนำไปทำกิจกรรมบุญ และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง และถวายสมุนไพรแด่พระสงฆ์เป็นประจำ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน ขอให้กุศลผลบุญนี้ ผู้ที่ใช้สมุนไพรทองไพโรจน์ทุกท่าน จงมีส่วนได้รับบุญกุศลนี้ด้วยทุกท่านเทอญ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ